กับปูน
มีหยังแน่เบิดแล้วนี่ ที่มันยัง
ทราย
หนึ่งทราย
สองไม้สองปูน
ปูนปูนแดง
ปูนปูนยังก็ได้เป็นบ่เฮ็ดของน้ำเลย
ปูนหยังก็ได้เนาะ อ๋อเทพื้นนี่
เอาละ เอาใส่ปูนเขียวเลยก็ได้เทพื้นก็บ่เป็นหยัง
อืม โอ้แต่ว่าโบกนี่แล้วบ่แล้วเนาะ
มันเฮา เฮาอิงตามงบงบเฮาเด้งบเฮามีส่ำใดเอาส่ำนั้น
โดยโดย
เอาปูนเขียวก็บ่เป็นหยัง
สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุง เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สู่คนบ่สมองสุบอนว่าสิอยู่ประเทศลาวประเทศไทยและก็ต่างประเทศอันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องตู้ไซ ปันสุข อีกแล้วพี่น้อง โดยมาพบมาพ้อกับน้องตู้ไซมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาบ้านน้องนุ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะหลังจากที่ว่าบ่ได้มา หลายมื้อพอสมควรตั้งแต่มื้อที่น้องนุ่น มันอยู่เฮือนพู้นแหละพี่น้องเอ้ยมื้อน่ะ น้องตู้ไซมาผู้เดียวก็เห็นน้องเพิ่นเนาะ น้องเพิ่นบ่ได้ไปกลมันเออตัดน้อยพี่น้องเอ้ยมื้อน่ะเนาะ ก็เลยว่า พ้อเพิ่นเนาะมื้อนั้นก็น้องตู้ไซก็บ่คิดว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนซ้ำมื้อน่ะพี่น้องเอ้ยจนไปถามป้าเพิ่นป้าเพิ่นว่าคือว่าเห็นตัดเฮือนอยู่อยู่เทิงเฮือนเพิ่นว่าบ้านนี้เนาะเออมื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าลมกับน้องเพิ่นเนาะ คือ มื้อนี้พี่น้องทางน้องตู้ไซก็ได้มากับ อ่าทีมงานคือเก่าเนาะไอ้ตู้คำแล้วก็ ไอ้ตู้เด่นพี่น้องเอ้ยไอ้ตู้ซิดเพิ่นบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็คือมามื้อนี้พี่น้องก็สิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าเฮือนน้องนุ่นเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าความคืบหน้าเฮือน นี่ เพิ่นโบกเพิ่นเทเพิ่นหยังแล้วบ่เนาะก็แต่ตามที่น้องตู้ไซเห็นนี่คือว่าเพิ่น เริ่มโบกแล้วพี่น้องเอ้ยโบกแล้วแล้วบ่จักว่าเริ่มดอกเนาะ ก็คือว่า ได้ยินพ่อแก้วเพิ่นว่ามี ทรายซังก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยก็ เพิ่นว่า บอกให้แจ้งบอกไอ้ตุซิดเจ้าหน่อยเด้อเพิ่นว่าเดี๋ยวน้องตุไซก็ ถ่ายคลิปแล้วก็สิโทรบอกไอ้ตุซิดเพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะโดยปะกะซั่นเดี๋ยวน้องตุไซพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องเอ้ย และ ถ้าก่อนสิไปก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องตุไซแหน่เด้อพี่น้องเพื่อจะมีกำลังใจไปเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะไปช่วยเหลือคนที่เพิ่นทุกข์ยากลำบากขาดความต้องการพี่น้องเอ้ย ไปซั่นเดี๋ยวไปเบิ่งชมกันเลย โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปโอ้ ดินทรายก็โอ้เบิดไปเลยพี่น้อง มามื้อหน้ายังอ่ากองบักใหญ่หนึ่งเนาะมื้อนี้ ยังเหลือแต่ แค่นั้นพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วเล็กน้อยเพราะว่าเพิ่นโบกเนาะเพิ่นโบกเพิ่นก็ ใส่ดินทรายลายเนาะ เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยสงสัยได้สั่งเข้ามาเพิ่มไปจัก นี่ก็เป็นทรายที่เพิ่นห่อนไว้
ผมอยากมีสัญญาณว่าจะนี่
อืม ยังไงตุคำสบายดีเด้อสบายดีเนาะ
สบายดีเนาะน้องโทบี้กับ เอฟ ซี
อืมโดย
สัญญาณบ่ค่อยมัน
เจ้าเฮ็ดหยังอันนี้ตัดคลิปบ่
โหลดคลิปบ่ได้จักเทื่อมึง <laughs> หมุนเตี้ยว้เตี้ยวอยู่พี่น้องเอ้ยสัญญาณบ่ค่อยดี
โอ โดยโดยโดยผู้เดี๋ยวขอยไปลงกับพ่อแก้วกันเด้อ
โดยโดย
อ้าวสบายดีเด้อพ่อแก้ว
เออสบายดี
โดยอืมกำลังเฮ็ดหยังอันนี้
เสียเอาเอาสายไปมาเนาะ
สายไปใหม่นะมานํ
สิเทเปิ้นเปิ้น
โอ้ คือทรายนี่ ต้องได้สั่งเขามาอีกบ่พ่อแก้ว
ย่านมันหมดแล้วก็มันพอสิพอพอที่เฮือนใหญ่ห้องน้ำบ่มี
อ๋อ
ปูนปูนกับพอที่เฮือนใหญ่ ห้องน้ำก็บ่มีห้องน้ำประมาณสิบสองก็พอดอกปูน
อืม มียังแน่เบิดแล้วนี่ที่มันยัง
ทราย
หนึ่งทราย
สองไม้สองปูน
ปูนปูนแดง
ปูนปูนยังก็ได้เฮ็ดมาเฮ็ดห้องน้ำเลย
ปูนยังก็ได้เนาะ อ๋อเทพื้นนี่
เอาละ เอาใส่ปูนเขียวเลยก็ได้เทพื้นก็บ่เป็นหยัง
อืม โอ้แต่ว่าโบกนี่แหละบ่แล้วเนาะ
มันเฮา เฮาอิงตามงบงบเฮาเด้งบเฮามีส่ำใดเอาส่ำนั้น
โดยโดย
เอาปูนเขียวก็บ่เป็นหยังบ่น่าซีเรียส
สบายดีเด้อเนาะน้องโทบี้
อืมโดยสบายดี
สบาย
โดย
สบายดี
ดีแก้วนำ
สบายดี
โดยโดย ลากไป ผสมปูนบ่นี่แก้ว
เพิ่นไปบ่มน้ำเพิ่นว่า
อืม
พอทรายก็เบิดได้เพิ่นว่า ทรายนี่
บ่พอบ่
แม่นเพิ่นว่าย้านบ่พอคันพอก็สิพอแต่เฮือนใหญ่เพิ่นว่า
เฮือนใหญ่
โดย
แต่ห้องน้ำบ่พอ
แม่น
เป็นหยังเนาะตัวชิดมาจังว่ากันพี่น้อง
โดยไปไปเข้าไป
ไปไปเบิ่งดูเดินฉาก แล้วเบิดแล้วข้างในกันเนาะ
อืม โดย ก็คือพอแก้วเพิ่นว่าอ่ามีทรายเนาะพี่น้องมีทรายก็เบิดแล้วแล้วก็ ปูนปูนก็เบิดพี่น้องเอ้ยปูนก็ น่าจะบ่พอเพิ่นว่า เฮ็ดจักหน่อยน้องตุไซพา พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะว่าปูนมันยังจักสอบ แต่ว่าทรายนี่ เพิ่นว่าคันพอก็พอแต่เฮือนใหญ่เนาะ อืม โอ้เพิ่นโบกแล้วเลยพี่น้องเอ้ย อืมทางในแล้วแต่บ่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งทางข้างก่อน ทางหลังก็แล้วแล้วทางหลังก็ อืม โอ้อันนี้ก็ถมแล้วเรียบร้อยเนาะ โอ้แต่ทางคือว่าโบกแล้วยังบ่แล้วเนาะทางนี้เนาะ ยังเหลือทางหนึ่ง
ยังเนาะ แม่
เหลือข้างนี้ข้างเดียวบ่อยตุสิ
แม่นแม่น
ไอ้ตุคำ
โดย
โอ
โอ้ของหน้าเพิ่นก็ใหญ่เนาะ
้ โอ้ข่อยลืมเห็นเพิ่นก่อห้องน้ำ
อาเจ้าบ่ได้เห็นบ่นี่
บ่พอบ่ได้สังเกตก่อนพ่อแต่แนมพูดทางเทิง
<laughs>
<laughs> พ่อแต่แนมทางเทิงพี่น้องเอ้ยบ่ได้
เพิ่นเอาลงเรียบร้อยเนาะนี่
บ่ได้แนมเพราะว่าเพิ่นก่ออันตีนนั่นอิหยังก็เพิ่นเอิ้น
อ่าติอ่าคาน
เทคานเนาะ
คานห้องน้ำ
เออคานห้องน้ำพี่น้องเอ้ย
โดยเจ้าบ่เห็นดีบ่เมื่อกี้เนี่ย
บ่เห็นอีหลี <laughs> เออว่าแต่ว่า ว่าแต่เบิ่งกันทั้งเทิงพี่น้องเอ้ย โอ้
เฮ้ยแค่นี้นี่นะกินตัวนี้
โดย มื้ออื่นนี่ก็น่าจะแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโบกนี่ ว่าเพิ่นขึ้นปูนไว้มื้อนี้นี่แหละบ่แม่นมื้ออื่นดอกมื้อนี้น่าจะแล้วโบกพี่น้อง เด้อพี่น้องไป อืม ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในพี่น้องเอ้ย ในน้ำแก้วเพิ่น
โอ้ย
อืมโอ
ออยตลอดเล้ย โอ้
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดหยังเด้อยู่ในพู้น
อืม ไดออยเขาเอ่ย อืมไดออยเนาะ
โอ
นี่มันแบบ
้
บ่ได้ออยเลย
สิเทเลยบ่ในห้องนี่
เนี่ย
โอ
สิเทแล้วแล้วนี่แหละ
้
ได้หมดเลยทั้งนอกทั้งในเนาะ
แล้วแล้วทางใน
สาบสาบกับเทนี่น่าจะแล้วมื้อนี้เนาะภายในนี่
แม่น
แม่น
อืม
ไอ้แก้วข้าวเที่ยงนะบ่ไอ้แก้ว
ยัง
อืมได้ยังข้าวเที่ยงมื้อนี้
ขัวนั่นขัวขัวข้างในไก่
โอ้
ข้างในไก่
ในไก่
ประหยัดกินบ่มีเงินซื้อกินนะ
<laughs>
เพิ่นโบก งามไปเลยเนาะ
แม่น
อ๋อ โด
หาไว้ไว้นี่เลยเนาะ
ยังแต่ทรายกับปูนเนาะบ่พอเนาะ
เลย
อื
อืม
มใช่ครับปูน
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิแจกโทรบอกไอซิดเพิ่นเนาะ
แน่ให้เพิ่นจัดการเนาะ
บอกไอ้ตัวซิดเพิ่นพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นแจ้งผู้ใหญ่
ไป เดี๋ยวไปสัมภาษณ์มันข้างนอก
นี่นี่แว่นฮักกันแล้วไปจักนี่เนาะ คือยังบ่อยากแห้ง
แล้วแต่ว่าเนี่ย
ได้แต่ว่านี่แล้ว
โอ้แล้วแต่วานนี่ พานี่พี่น้อง
ว่านี่เนาะนี่ว่านี่เบิดเลย
โอ้
เลยสามฟอง
แต่ทางในนี่สสาบโบกแล้วไว้แล้วเนาะ
แม่น
ทางเลยแต่ทางนอกพาเดียวพี่น้องเอ้ย เนี่ย อืม
ข้างนอกก็ อันนี้ก็ได้
โอ้เพิ่น ผสมปูนไว้ฐานเนาะแล้วก็มา ทรายมาใส่แล้วก็เทเลยเลยเนาะเขาเดียวเลย
น่าจะแล้วอยู่ข้างใน
มือนี้นะ
ยังเหลือแต่ข้างนอกมือ
โอ้
ข้างนอกเป็นไหนมือมันแล้วไหม
โดยโดย
ยังเหลือแต่ติดบานประตู
โอ้ เทพื้นแล้วแล้วก็ติดบานประตูใส่เลยเนาะ
แม่ มีบานประตูกระจกเรือแต่เฮ็ดห้องน้ำ
อืม โดยโดย เอ้าลองเลย
บ่มีเห็นมีงบกับปูกระเบื้อง บ่มีก็จบเนาะ
โดย
เบื้องทัด
จังหวะไอ้ตัวซิดเพิ่นว่าบ่มีแล้วปูกระเบื้องเนาะแม่นมีแต่
เพิ่นว่าบ่มี
อ่าเทพื้นธรรมดา
นิดหน่อยเนาะขนาดแรกเลย
โดย อืม ไปพี่น้องมาเบิ่ง ทางหน้าบ่พี่น้องเอ้ย นี่แหละเทพื้นทางในทางนอก แล้วก็แล้วเนาะเพราะว่าบ่ได้ บ่บ่มีงบ งบเบิดพี่น้องเอ้ยงบเบิดอ่าปูกะโล ปูกะโลนี่น่าจะบ่ได้อ่า ปูพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ผู้ใหญ่เพิ่นก็เบิดงบแล้วเนาะพี่น้องเนาะหากมีผู้ใหญ่ใจบุญอยาก ช่วยเหลือน้องนุ่นก็ติดต่อมาหาน้องตุไซได้เด้อพี่น้องก็ยัง เพื่อนน้องนุ่นนี่จะบ่ได้ทาสีแล้วก็บ่ได้ปูกับโลก็ติดกระเบื้องเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่จะเฮ็ดให้แต่ เทพื้นแล้วก็ โบกธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ทาสีแล้วก็บ่ได้อ่า ปูกระเบื้องพี่น้องเอ้ย อืมแต่ว่าห้องน้ำนี่เพิ่นเฮ็ดเดี๋ยวนี้น้องตู้ไซบ่ได้สังเกตเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยมัวแต่มามัวแต่แนมเบิ่งแต่ทางเทิงผู้ว่าโอ้เพิ่นโบกพานจังซี่ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นน่ะ ต่อออกมาเลยพี่น้องเอ้ยห้องน้ำเนาะ เฮ็ดห้องน้ำต่อออกมาเลยอาจจะใส่เสาสองเสาบ่นี้ บ่นี้เนาะ แล้วก็มงออกมา อืม แต่ว่าสร้างเพิ่นก็พักเที่ยงพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะ เพิ่นพักเที่ยงกินข้าวเฮ็ดกินกินข้าวอยู่พี่น้อง โอ้ยโอ้ย พาไปเบิ่งอ่าปูน โดยแห่นี่เรือเพื่อข่อยว่าเนาะเพราะว่าทางหน้าก็ยังเป็นกองพี่น้องเอ้ยน่ะแห่ <laughs> แห่กองนี่ก็สงสัยเพิ่นใส่แห่กองนี่เนาะ
แม่น
แต่ว่าแห่นี่งามเลยเนาะข่อยว่า
งามงาม
กุก้อนน้อยๆเทนี่ก็
พอดีกำลังเลย
เทนี่ก็สบาย
แม่น
แบบว่าเพิ่นลูดจวดจวดไปเลย
มันสม่ำเสมอ
โดยคันว่าก้อนใหญ่นี่เฮาเทนี่ก็เวลาอันเฮาเทนี่
ลงคนเคนบ่
แม่นคันมันลูดไปบ่ได้นะแบบ
เลย
เฮาลูดไปแล้วมันสิคาเฮาก็ต้องได้ไปเขี่ยออกอีก
แม่น หัวมันใหญ่กว่าหมู่เนาะ
โดย
อืมเห็นมียังมีเยอะพี่น้อง แต่ว่าซะ สายปูนเนาะ
นี่ คันก้อนแบบนี้นี่บ่ได้คันก้อนแบบนี้ก็ลูกคาโลนี่
โอ้ได้ได้เลยเนาะ ต้องถมเทพื้นอย่างเดียวถมอย่างเดียวเลย
แม่ต้องเทก็เทสูงเนาะ
อ่าเทสูงเอาพี่น้องเลย บ่ได้บ่ได้ตัวใหญ่โพด พอแห่นี่พอแน่นอน
แล้วก็ แล้วก็อันมี เอฟ ซี ถามข่อยไอ้ตุคำเลย
ถามว่าได้ไหนเนาะ
เพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่ตัดออกต้นมะพร้าวนี่เพิ่นว่า
อ่ะคือกันเนาะก็หลายคนก็ถามเพราะว่า
ครับ โดย
มันก็อยู่ที่ว่าเจ้าของเพิ่น
แม่นเฮาก็บ่ฮู้นำ
เพิ่นบ่ให้ตัดเนาะ
โดยนำป้าเพิ่นเนาะ
แม่น
เพิ่นว่าบ่ให้ตัดเฮาก็บ่มีสิทธิ์เด้เฮาบ่เป็นเจ้าของเฮือนบ่เป็นเจ้าของดินเนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่นเพราะว่าอยู่ดินเพิ่น
เฮาก็แค่เป็น สะพานบุญให้
อ่าแม่น
นี่พี่น้องเอ้ยถามว่ามันน่ะ ง่ามมันนี่ถูกับหลังคาเฮือนอยู่เนาะ คันว่าตัดนี่ก็ต้องได้ตัดออกเบิด
แม่นแต่ผู้เพิ่นปลูกก็ว่าเสียดายเนาะ
โดยเพราะว่าเพิ่นสิปลูกใหญ่ส่ำนี้ก็
เพราะว่าปลูกอ่าปลูกใหญ่ก็ใช้เวลาหลายปีพี่น้องเนาะ
แม่น
เพิ่นก็เลยบ่อยากให้ตัดพี่น้องก็อ้าวตามใจ
แต่ก็ ก็เพิ่น
แม่
บางเทื่อเพราะว่าเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นเป็นห่วงบ่แม่นหยังดอก
แม่นที่
เอฟ ซีเพิ่นเป็นห่วงเพิ่นย้านน่ะมักพอกมักพร้าวคือว่า
แม่น
ก้านมันนั่นถือหลังคาแล้วมันสิ หักสิเพเนาะ
เอ้ มันเทื่อลมแรงลมหยังมาฮักทับเรือนทับหยังเนาะ
โดย โดยโดย
อย่างเช่นงาม
ย้านเป็นอันตรายหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
อย่างเช่นงามใหญ่นี่ก็ตัดออกแล้วเนาะ
โดยงามใหญ่นี่ก็ เพิ่นว่า
ต้องได้เฮ็ดตัดสู่ดีปีแล้วนี่
แม่น
มันงอกออกมาอีกอะ เห็นบ่น่ะ
แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะแล้วแต่น้อง
แม่
นุ่นเพิ่นเจ้าของเฮือนเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ย
แม่ เพิ่นก็อยู่บ่
เฮาก็ บ่มี <laughs> ว่าแต่มื้อนี้สงสัยเพิ่นบ่อยู่เนาะ
เลย
ข่อยมามื้อน่ะเพิ่นอยู่ได้ข่อยมามื้อน่ะฮะจะฮู้บ่มื้อข่อยมาผู้เดียวเขาเห็นเพิ่น
มื้อไหน
เพิ่นสัญญาเพิ่นสัญญากับข่อยเพิ่นว่าสิบ่ อ่าไปไสเพิ่นว่าข่อยบอกว่าเจ้าอยู่เฮือนเด้อน้องนุ่นเด้อถ้าเฮือนเจ้าแล้วจังไปเพิ่นว่าข่อยบอกเพิ่น
อื ม เพิ่นว่าสัญญา
แม่นเพิ่นว่าสัญญาเรียบร้อย
มื้อนี้ก็ผิดสัญญาเจ้าแล้ว
แม่น
มาบ่เห็น <laughs> เนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่เห็นเพิ่นเพิ่นอาจจะ
คันว่าสิโทรหาเพิ่นก็โทรบ่ได้ดอกเพราะว่าโทรศัพท์เพิ่นเสียเลยตั้งแต่อันหมู่ผู้ยืมไปเลยบ่ได้ใช้เลยขอถามเพิ่นกะ
หมู่ยืมไปนะบ่ เอายังบ่ได้เลยเนาะ
โดย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเราบ่รับตาเนาะ
แม่นครับ
จังได มันเหี่ยไปแล้วก็เหี่ยหาใหม่พี่น้องเอ้ย
อืม โดยก็แล้วแต่น้องเพิ่นหาเงินซื้อใหม่เพิ่นเนาะ
แม่น
<laughs> เดี๋ยวไปพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งปูนโอ้เบิดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
มีจักสอบบ่
อืม
อยู่เล่นอยู่
โอ้ปูนก็ยังเหลือแต่ปูนเขียวพี่น้อง แต่ว่าพอแค่เพิ่นว่าปูนเขียวนี่ก็เทได้อีดอกเพิ่นว่าบ่เป็นหยังเนาะ
เอ้าสบายดีน้องนวินสบายดีเนาะพากันเฮ็ดหยังเด้ เบิ่งหนังอืม
เบิดเลย ปูนก็ยังเหลือหกสอบ
หกสอบ
แม่น
อ่าแม่
แต่ว่าเทภายในนี่ก็
พอบ่พอน่ะ
น่าจะพอพออยู่ดอกพอื
อ ม
อันที่ว่าบ่พอหาเพิ่นว่าอันนี้ไอ้ตุคำ
โดย
ตามที่ข้อยเข้าใจนะเพิ่นว่าทรายนี่น่าจะ คนครัว คนครัวนี่บ่พอแล้วก็
เรือนครัวครับ
ปูน
ห้องน้ำบ่
แม่น
โอ้
ห้องน้ำบ่แม่นคนครัวเนาะ
แม่ห้องน้ำ
ห้องน้ำขอโทษพี่น้องเอ้ย
อ่า
ห้องน้ำ <laughs> ลงแล้วห้องน้ำนี่เพิ่นอาจจะบ่พอดินทรายกับปูนนี่
<laughs> อ่าบ่พอ แม่น
ต้องได้สั่งเขามาเพิ่ม
แม่น
เครื่องรถพู้นแหล้วเนาะว่าคันนี้มันสิซื้อน้อยหนึ่งเพิ่นก็บ่ขายดอกกัน
แม่นแม่นถูกต้องต้องเครื่องรถ
ดินทรายนี่ อย่างน้อยต้องเครื่องรถ
เครื่องรถ เพิ่นถึงสิมาส่งเราเนาะ
แล้ว โดยบ่พอก็บ่พอแบบกระเทินนะบ่พอแต่ห้องน้ำ
กระเทินแม่นพอดีกระเทิน พอดีกระเทินเนาะ
<laughs> โดยกับปูนนี่ก็บ่ เขาว่าบ่เกินนั้นสิบสอบดอกว่าจักเห็นห้องน้ำนี่
แม่น เดี๋ยวบล็อกนี่พอบ่บล็อกพอ
โอ้ยบล็อกนี่เรือเพื่อ
เหลือเพื่อพอพอเริ่มเพิ่มเลยเนาะ
โดย น่าจะสองร้อยผมไปจักหาเข็นกองหน่อยๆฮะ
แม่นบ่อืม
จะว่าฮอดบ่ซะ
ฮอดฮอดน่าสิฮอดอยู่เนาะ
โดยเขาว่าน่าจะพอบล็อกนี่
เนาะเอาก็มีแต่ว่า ก็เนาะแจ้งไปที่ ให้
พี่น้องเอ้ยเนาะ
โทร
มาอัปเดตถ่า
ให้เพิ่นเนาะ
ไอ้ตุซิดเพิ่นพี่น้องอ่า นี่แหละ มีหยังเบิดมีหยังบ่พอเฮาก็พอได้ มา เบิ่งแล้วก็ มาเบิ่งงานถ้าอ้ายเพิ่นเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยว่าง่ายๆก็ แล้วก็อันใดที่มันขาดเรือก็ต้องได้โทรบอกไอ้ตุซิดแล้วก็ให้ให้อ้ายเพิ่นโทรหา พี่เจนเนาะผู้ใหญ่ที่เพิ่นสร้างบ้านสร้างเฮือนหลังนี้แหละพี่น้องเอ้ย โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะนี่เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งบล็อกก่อนครับแป๊บหนึ่งเนาะ นี่ดินบล็อกกะ ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย น้องตุไซคิดว่าน่าจะพอหยอกก่อแต่ห้องน้ำละ ยังกองบักใหญ่อยู่ อืม ทางหน้าก็งามแล้วสิแล้วแล้ว
ไม่เฮ็ดบ้านนี้ได้แล้วเนาะ
อืม โดย
บ้านนี่
โดย ขนาดจะสะมันนี่เลย อืม มันเบิดคักแล้วบ่สัตว์ตัวนี้เนาะจะว่าต้อมต้อมเอานี่จะว่าได้อยู่บ่จัก
แม่น
ก่อห้องน้ำมือซื่อ
แม่น น่าจะบ่พออีหลีเนาะ
โดยแต่มันแต่งไงกัน
ต้องได้สั่งคือเก่าเนาะ
โดยต้อง ได้ให้ตุชิดเพิ่นเคลียบอกกับผู้ใหญ่เพิ่นเคลียร์กันเองเนาะหากก็มีแค่หน้าที่มาเบิ่ง มาบอกเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ ให้น้องตูไซเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อจะมีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ แล้วก็ช่วยเหลือ คนที่เพิ่นทุกข์ยากลำบากอะไรพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปน้องตูไซ แต่ต้นจนจบเนาะ และฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้น้องตูไซนำแน่เด้อพี่น้อง โดยสำหรับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี